ปะเถอะมึงก็ขยันขักเนาะหล่ะเนาะ เอาหำมันจียังบ่บาดเนี่ยมันมาเห็ดผักแน่แต่บ่แม่นมันเหี่ยวบดเท่าที่ เอาอันนี้มีนักดักอะไรบทโตก็เขียนพระเพกติประเพณีเจ้าโพโตโคตหวนโหดูประเพณีแบบพระเกินไก่หลายเสียศีลและถ้าประมาณเนี่ยไปหน้ากว้างทองหลวงมานกทัดโลกกว้างสนหงเศร้าผักตามหลักพระวิหารธรรมกรรมอย่าเสมอน้ำคือเฮาแปลงขวาตามตาก้อนน้ำแกงอานุภาพเปิ้นแห้งพบวิหารพันเขาพระถึงนอนเราเย็นเปรียบในถ้ำก่อเกณฑ์แสงส่องหน้าโกดหายกำบดหายโกงผู้ถือธรรมมีมีเมตตาการลุนหน้ามุทิตาอุเบกขาติดสันดานเฮาเลวผลที่จังบังเกิดพ้นจังเลือดโลกแต่ละเมื่อนารังทรงจิตเตสัจเด่นตรงตรงแต่บ่เฮาหายผลความดีมีหลายแพ้ขยายความตังมีพุทธรัตนังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนังสามปากการเป็นแก้วโอ้ยไม่หลายกูก็ว่าน้ำบ่ทันงู สามการเป็นแก้วสามดวงความโลกโศกกับปกหกเกลือน้ำเสียนบ่อยมีการทำบุญเมื่อนี่กระจัดเทศโมสอนบ่อนสามารถทางสินแจกท่านวันนี้ตามตำหลักศาสนาผีลีเพิ่นละว่ามีจักขอตาบล้านการก้าวโลวอนโนลาเท้ามุ่นเข้าศาสนา เพิ่นจังเว้าไว้วางสั้นดัวพอเท่ารัดบาดเดียวเพิ่นให้หูจักนี่จักของหูจักผัวจักเมียคือหน้าที่ของผัวมีไว้จักอย่างมีหน้าที่ของผัวเพิ่นยกไว้แล้วหาอย่างในหน้าที่ของผัวหนึ่งคือยองยองว่าเป็นภรรยาจริงๆสองไม่เหยียดหยามดูหมิ่นใส่ไข่คือเหี้ยงเมียเจ้าของใส่ผู้อื่นสามไม่นอกใจในหญิงอื่นสี่หมอบกิจการบ้านเลี้ยนให้หาหาเครื่องแต่งตัวสมควรให้สมนวนสมหนาภรรยาจังสิแกนหน้าที่เมียผัดแห่งนักแห่งแหนนก็มีหาดังกันคือภรรยาที่ดีนั่นต้องรู้ภาคปฏิบัติเช่นหลักฐานเฮียนสร้างต้องเมียนเมียเป็นคนคำให้สมบาลีอ้างหลักฐานไว้ว่าภรรยาปรมาสุขาภรรยาเป็นยอดสหายหญิงว่าจังสันเพราะฉะนั้นภรรยาที่ดีกุลสตรีที่รู้จักนะจักหน้าที่ปฏิบัตินั่นล่ะหน้าที่เมียเพิ่นกระจัดไว้เพียงหาอย่างหนึ่งเมเฮียนโตอย่างต้องการงานดีสองเป็นผู้มีเมตรีรู้จักมาแกนหาพี่น้องผัวแลนมาเพิงอาศัยมีแนวใดก็สงเคราะห์กันไปตามมีตามเกิดเวทนากันเถิดญาติเมตทั้งปวงข้อที่สามอย่าเป็นคนขัดขวางโลกลานหนาเกลียบประพฤติตนหาเบียบใช้อื่นลำไปอย่าไปคิดนอกใจผัวโตบ่แมนสมกับว่าเป็นแกนยิ่งแก้วเก่งๆมาให้รักษาทรัพย์สินที่ผัวหาใดรู้จักกินจักใจลดย่อนทุนหอนอย่าเป็นยิ่งแสนงอนละถลายเกียรติการกิจการบ้านต้องมันขันแข็งย่ามือเศร้าย่ามือแรงยาสับหลับซีรีบอนใดเพิ่นเป็นดีก็จังคอยน้ำถามมันจะถือกับน้ำแม่ปองเอาทานโลจากการปลูกวานหัวให้ไหมมอนผู้ใดทำตามก่อนพอจานคู่กาวหวังบ่ได้หลับข้าวสุขขีสุขขีนี่ละเมียที่ดีถูกตามคำกล่าวพวกผู้สาวผู้บ่าวบัดเจ้ามีผู้สอนให้ทำตอนว่าดังจาม ผัวเอ้ยผัวยายเพิ่นได้ท่าขาดว่าทางเสียตามเหตุผัวของเมียที่ดีมีไว้เนื้องให้มอบจิตใจเจ้าไว้กับเมียของเจ้าคนเดียวสิดีมากข่อยคือกันสิมอบจิตใจข่อยไว้กับผัวของข่อยคนเดียวสิดีมากจังสมเสือแกนอมยิ่งแท่บ่แหวกข้องการเป็นไพ่ก็ต้องทำหน้าที่ให้เหมาะสมการเป็นเขยก็ต้องทำหน้าที่ให้เหมาะสมหวานให้โอมขมไม่เกินยันยืนมือเข้าไปยุงหามีความขัดของมองใจสะพายยาอย่าไปทำโกดกาเถียงถอยบ่ย้อนหลายเพิ่นสิเห็นตอนให้ว่าเอาหาเข้ามาเฮือนถือคำเตือนขนุนใช้สั่งลูกสาวบ้านลงบ้านนางเอ๋ยเพิ่นว่าไฟในบ้านนางค้านอย่านำหวอกเพิ่นว่าไฟนอกบ้านอย่านำเข้าสู่เมืองอย่าจะไปทุ่มเทียงสามีผู้ยาเพิ่นว่าความอยู่ป่าอย่าเอาเข้ามาเฮือนเพิ่นสิติสิเตียนว่าเฮาสับสออย่าเป็นไส้นกต่อสับสอดตอดหาอย่าเป็นยิ่งนกต่อสับสอดตอดหาเรื่องนั่งวีสาขาสิแต่งงานสมสู่สิไปอยู่น้ำปูกับพ่อเปรียบคำสอนนี่หลักควรว่าตอนควรจำตัวอย่างสุภาษิตต่างๆอ่างอยู่หรูหราสอนหนอดภรรยาสามีทั้งคู่ให้รู้จักการอยู่เหตุผัวของเมียเพิ่นย่านเสียมย่านเสียเหตุของพ่อแม่คำสอนนี้จะลึกไปตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์ พ่อใหญ่หลัดบาเนคำสอนนี้ตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์สอนในพวกสามัญของเรียนเฮียนนำให้รู้สูงให้รู้ต่ำเหตุเข้าของเคยนี่ละนางเฉลยทำตามหน้าที่คนอยู่นี่ก็สิเงียบซีลีค่อยรับฟังก่อนไปสะแล้วพอหลาดนั่นล่ะเพิ่นว่าเฮาสิล้ำเป็นเรื่องอย่าเถียงกันให้มันยากเพิ่นสิเห็นตอนนายผสมหนาซาเลอผู้เพิ่นฟังสูเมื่อกะหูกว่าหมอลำก่อนผู้ใดสิมีภูมิผู้ฟังก็คงรู้ฟังบ่ดูลงป่าวิชาการไปสิกันเยี่ยวก่อนซุ่มนี่จัดสรรใบสตัดนักโตผู้มันโมเหิมผู้ลังคนถือว่าโตดังแล้วเลยบ่หาท้องเพิ่มวอดบาเตยสเต็ปบางคนเลยเลี้ยนไก่บ่ห่วงเอาเถาต้นเลยบ่สนใจซ้ำล้ำไปแต่ทางลูกเต้นของยองแจงแยงกับพ่อแล้วแกกันสอนวาดนั่นแล้วก็สอนวาดนี้ล่อหลอกให้คนเฮเดี๋ยวก็สอนลิเกในผมาลำเพลินเตือนไปลำเลียงจักเสียงเกียงเสียงจอยเล่าเหนือกระเหม็นตำทำทำหมุนหลับคืนเพ่งยั่วนมกะนองจักว่าล่ำจักว่าห่อหุ้ยนายอยากอายต่างฟองเสียงโอ้ยเสียงค้างว่าแม่นคนเก็บทองมันกะเมียนละเมียคอยกับเจ้าจะไปรับบางมองจนซักผ้าเอินนาเหตุพ่อใดเวลาท่องเอาเปรียบผู้จ้างพ่อใดคาประจำบางงานนั่นเพิ่นได้ลำลำภาคปฏิบัติเพื่อให้เป็นแนวทางแก่หลานเลนหลอนเลยบ่มีก่อนซ้ำน้ำเดาเขาป้าแปรกระเตอกระเติงเทิงคำขมาเขาหยุดหยุดตะกอนพวกเจ้าตะพังพัน ลาซื่อๆดอกบ่ไอ้ดีดอก อย่าเฝ้าถอยหน้าถอยหลังนะว่าเล่นซื่อๆดอกเออจักละ เอียนั่นก็จะเศร้าดูหลาย อืม ไม่ย้ำมาพี่เพิ่นนะเพิ่นแพงผัวเพิ่นน่ะ
แห่งใบแห่งมีแห้งด้วยกันแม่ยิ่งใบกันพอไส้ข่อยยันเราดิ
เอาเป็นสันสิหลวงพ่อขันเจ้าคักปานนั้นเจ้าคือบ่ไปบวช ให้มันแล้วซะ เออเอาสันห่วงกับห่วงบัดนี้เออ เดิกเดินเงินมือเติบเข้ามาแล้วล่ะเนาะบัดนี้ก็ได้เออผัวดีเมียดีผัวดุเมียคอผัวตอเมียพ่ายเจ้าเป็นนายข่อยเป็นแหลมหู้จักเหตุจักข้องกันล่ะเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เขาจังไว้เข้ามาใส่บัดเทวานั่นล่ะเพิ่นจังได้บอกว่าไหว้พระพุทธเจ้าสิเห็นหยังก็เจ้าว่าก็ได้เนาะว่าหันเนาะจังได้ว่าขึ้นมาว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิยศนี่เป็นคำไหว้พระอรหันต์พุทธทาสพุทโธแปลว่าผู้ตื่นเร็วมองโลกโลกธรรมสอนผู้ในรู้ตามเอกสันติควันที่สักการะวาสวาคาโตภะคะวตาธัมโมธรรมะยอมรักษาผู้ปฏิบัติให้พระโตไปทางสวาอภิวันจันนองเสียงเต้าต่อประทันว่าสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆผู้เป็นสงฆ์สาวกสุศาสนังสาวกสุศาสนังไว้ข้าบูชาพระรัตนตรัยก็ว่าเฮเมียนาสกาเล
ข่อยว่าว่าดอกว่าไปเนาะ
ตังพุทธังอภิปูชยาจะกวนข่อยวันนี้
กับพาเมเนาะ
เอากระพาตัวเมียนี่ละมันเน้นกระพาหลวงพ่อเจ้าว่าหูจักตีเนี่ยนี่แม่ซี่วันนี่
นี่เปียงไม่เขียว
หลวงพ่อหลวงพ่อหลานเห็นไหม
เขียวสีเขียว
เนี่ยนี่หลวงพ่อไปบวชอยู่บ้านพุทธนาเนี่ย ไปบวชอยู่ห้าปีว่าไปอยู่กับหลวงพ่อแล้วเนาะ หลวงพ่อก็เป็นหลวงพ่อเลี้ยงไก่ตีบาทเนี่ย อนุญาตเป็นหลวงพ่อ หมออันนี้พอถึงย้อนผ้าเขาดอกหวงเขาแยงกัน แม่ซีพาได้ ยังล่ะหลวงพ่อสะดอกเจ้าตาเขาแหงไว้นี่มันเป็นยังไงมันคือจังว่าแหงเป็นจังเทียอันหมูแหงมันก็คือบ่เหลือพานะอันหลวงพ่อองค์นึงก็เหลียวมาซะแล้วมันสิเหลืออีหยังไก่ยี่ขาวมันเก็บกินเบิดแล้วพานะว่าเออกินหลายพันใดมันก็บ่ใครยักเทียดอกกันหมูไก่ขาวหมูนี่พานะเอาก็ว่าเลยไข่เหลือบัดนั้นบักเหลียงบ่มาเซิงก็จะทันเดียวมันหยัง
ไก่เหลียง
เออไก่เหลียงฮะ เอาหลายพันไหนหลวงพ่อ
โอ้ยรับไปเพียงน้อ ไปถามเพิ่นเองเพิ่นถามฟังเพลง
อันออกไปหลายมันดีละก็ดีละ
อ๋อซ้ำนี่ล่ะ
เตียวซ้ำนี่
ต้องมาตัดตู้ไปเนี่ย
โอ้ผัวกับผัวอาปีเมียกับเมียจังไรเนาะเอานี่ละ มันมีหมอลำน้อยอยู่สองอัน อยู่ใส่อยู่ซื่อๆเปียง คอยสิเอิ้นเขาเองดอก เอาเจ้ายัดเฝ้าอยากแก้อะไรแม่เนาะฮือก็ให้ข่อยลงคนนี้ฮือ ไปละนี้ ไก่น้องมันก็มีทั้งเขียวทั้งผูทั้งขาวทั้ง โอ้ย แห้งเท่าแห้งเป็นหลายเนาะเฮานี่มาสร้างเป็นแท้เลยบ่ฮู้จักวัดบ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้จักอีหยังจังแนวเนาะพวกเฮานี่ก็ได้อ้าวนี่ ว่าหลายหลายว่านี่ผลนี้เหลียงยุเหลียอยู่อีกสามถุงปุ๋ยผลนี้เนี่ยก่อนล้ำนี่ก็ได้ว่าเพื่อนล้ำมันก็มีหลายล้ำล้ำดีล้ำเล่นเล่นแล้วก็มีตังเล่นบ่เล่นโบกเล่นโบกงอก็มีตังงองออยู่งูเขียวเหนียวแล้วก็มีตังเหนียวยัง
โอ้ยพะนะอย่ามากวนพะนะ
โอ้ยหนีเสียวเงิน
บ่กวนที่ไหนเจ้าเยอะข่อยอยู่บ่เศร้า ยังบ่ให้ข่อยน้ำ เมื่อเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเอากระเป๋ามันมา
โอ้ยหมอลำยังมาหนามือเนี่ยพี่เหรียญ
อ๋อเว้าหยอกเรา
มันหยอกดอกเจ้ากับแบงค์กับไข่สั้นว่าจะคนละสิบบาท
บ่แบ่งว่าเงินหน่อยปานนี้
แม่
เออ
พระบ้านข่อยเงินบ่คู่กันผู้ละห้าสิบตังค์ตีกันเนี่ย
ว้ายเมื่อวานเมื่อก่อนเห็นแตะผ้าเขาสะสู่สะไส้เหรอ เออเจ้า เออ ข่อยว่าว่าสิเว่าที่ละบอกลามันบอกให้ข่อยฟังซื่อๆ
มันเอามาต่อยละบ่
พ่อใหญ่เหรียญน่ะ นั่งฟังลำเราเป็นหมอแค้นเก่าตัวเฮ้ย เออแล้วมาเป่าใส่พวกเฮาว่าสั่นสะสู่สะไส้เดตะกี้บัดนี้เราเฒ่ามาแล้วเราก็เลยอยากมาเบิ่งน้องเบิ่งนงเออหาความสุขใส่เจ้าของไปสั่นแล้วเล่นแล้วก็มีตังเล่นบ่เล่นโบกเล่นโบกงอนั่นละกันมีตังบ่ให้งอเงียงอเขียวเหี่ยวนั่นละแล้วก็มีตังเดี๋ยวก็ยัง เอาหนังสือมันถือกน้ำเนี่ยมันก็ย้อนตัวเนาะ เออเราก็มีตัง เสียเสียแล้วก็มีตังเสียจากจากหลายผู้ลังคนกัตเปียแต่ฝ่ายปักสีพึ่งวึงลึงแล้วก็มีตังเรื่องเรื่องพระเรื่องเน้นให้ก็มีตังที่เขาไทยเอกจำหมดรถแล้วก็มีตังรถไปรถยนต์รถไฟไหแล้วก็มีตังไหไหซองไหดีสินแล้วก็มีตังสินสินขาดสินดีละปวดเห็นเห็นมีกันแม่นบ่ เจ้าจะไปเปิดตรงอยู่แข่งมอนเนี่ย อ้าวกระสินขาดมันก็พาดไว้แก่ฟ้าแก่หัวมันก็มีเมี่ยงสาบจ้ะเนาะ ตรงคนหนุ่มมันเนี่ยมันถึงมันยาก
บ่แม่นญาติข่อยเจ้าเว้าเรื่องสิ่งข่อยเลยคือพ่อเขาจ้างงิ้วมา เล่าหมอนั่นมาหัดเล่นงิ้วว่าเอาเหรียญ ออกมาแล้วสิ่งคักควกพะนะเห็นนี้ทอสองเหลี่ยวพะนะเพียงจังเว้าคักเว้าเนี่ยพะนะบ่ได้สิแม่นเก็กหมู่นี่ล่ะหมู่สิ่งขาดเนี่ย ข่อยเลยตัวเจ้าไป
เอา เอาเขาเล่นงิ้วแม่เขาก็ใส่เสียตัวยาวๆตัวผืนใหญ่ๆตัว เขาออกมาจากในมุงในซุ่มเขาพุ่นน่ะใจผ่าตาเขาพุ่นน่ะเออ ว่ามันแบบแบบอีนางน้องเลย ลา ลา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  เอาปากกันหน้า เอาปากกันหน้าเอาใจมาลำดังมือกันมัน เด็กน้อยมันก็บอก ก็สิเลยใส่แก่ไปเราเรียกบัตรเนี่ยเออ ว่าเป็นเจ๊กะเราว่าอะไรคือว่าเราหือเป๊ะหุ้ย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 กินเกียร์โอ้ยเป๊ะยัดเปิดใจ
มาพออาซิมแล้วมึง มาพออาซิมแล้ว
เอาผู้เฒ่ามาหยอกกันให้ก็ตีกันเนี่ยล่ะ อืมเมียนตัว นั่นล่ะมันมีหลายลำเมาพื้นตู้ไฟอยู่เมืองโคราชตู้ไฟมีหลายแนวด้วยบางอันนี้เพิ่นว่าให้ตะของอ่ะ เออ เออให้สุดแดงตู้ไปทั่วเขา ให้ล้ำกือพะนะ เอาเงินไปใส่กระเป๋าไอ้เนี่ยอย่าเอาเด้อ เนี่ย รับคือทีละ แล้วไม่ขี้เกียจตื่นฟังเมีย
ทั้งเกือกทั้งลอยใช่กัน
มันไม่ได้ยากสีลอยกระดาษเนาะ
หมอลำโมนี่เอาเหรียญมาให้โดนเป็นปอบเลย มันหนักหนักเลยไปญาติหมอลำไม่ยิ่งเดี๋ยวปัญญาย่านเขานะ
มันคอยเป็นปอบเจ้าก็เป็นหมอถ้ำโลดเปียง เออนั่งผีปอบของก็หมอถ้ำก็สิตัว มันก็เลี้ยว แค่ยังเยียกบอกมา
เอาทั้งเกือบทั้งลอยใช่กันมันที่เป็นตะเบิ้งบ่แต่
นี่ เอาเป็นสันติหลวงพ่อ ฉันจะให้เป็นไปทั่วเลย เล่าเลี้ยงเมียเนี่ยล่ะเป็นปัดสุน้อยแนวเนี่ยน้อยพานะ เป็นเป็นเบิดสุน้อยพานะว่าสิว่าเป็นเบิดสุแนวเมียยังแต่บ่ได้เป็นกะหรี่ก็ผีปอบกันนั่นเด้ล่ะ น้องคนนั้นมาแม่แม่เรียบร้อยเวลาเออ มื่อ เอา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดดัวอร่อยดิ
ทั้งลอยทั้งเกือกใช่กัน
เรากูย่านกูเป็นรอย
มันเรียนได้ยังตาบ่อืดลืดนี่เนาะ มึงนี่ให้กูเอาคนเมาหรอวะ กูสีเราเบิดกูคนเลย เลี้ยงเลี้ยงเล่นเล่นกูนั่นบ่ โอ้หลังกูก็เสกแล้ว โอ้โหเจ้าว่าหน่อยเลย มึงเนี่ยไม่ยืนอยู่ใกล้กูเลยสี กูไม่อยากกูยิงกูใช่เดี๋ยวกันกูสูนมากกูตีกูเลือกมองเลยเนี่ย โอ้ยเนาะ ถ้าลูกข่อยไม่เห็นเขาสิว่าข่อยดินเมียเจ้าจะเป็นบ้าแห้งแต่ไปสิว่าอย่างนั้นเนาะ
บัดถ้า อันแม่สีอยู่เชียงแจมกับว่าแม่สีเป็นบ้า บัดช่วงนี้สิเป็นหยังหันอ้าย
เขานี่พวกนี้เขาอรหันต์มาแห้งแล้วเด่น อรหันต์ยังบ่มูจักผิดจักถือเด่นหันซ้ายหันขวาบิดเบี้ยวไปทั่วที่ เอ้ยบ่แม่นยังสีพี่ว่าหรอ เนี่ย ฮะฮะ เป็นอรหันต์ไปแล้วหันมามีถีบเลยล่ะ เอ้ยฝากปรินิพพานผู้ประสาธุอนุโมทนา เออ เอาแกมาจากไหนแกถึงพูดไทยเป็น โอ้บ้านไทยเลย ฮิหมาฮิหมาเนี่ยถือว่าหันแม่นเจ้าเนี่ยถือ เขาบอกไปเอาเงินบานาบักนายหน่อยมันบอกเขาฟังอยู่โดนอยู่เด็ดหลวงพ่อใหญ่ ฮิหมาฮิหมาพะนะ ตั้งที่แท้เขาบอกว่าหิมะหิมะมาเอาเงินมันคอยฟังเอบักอันนี้มันบอกให้เป็นหิมะหน่อยทันที หิมะหิมะพะนะก็ยังมีแต่หิคนอยู่นี่มันเป็นจังว่าหิมะหิมะจะเรียกว่านี่ เออหนีหนีหนี หนี มังกรหน่อยมังกรใหญ่ จี้หน่อยจี้ใหญ่ อ่า พ่อแม่คู่ก็เสียให้มาละมาอันละมันหลายโพดพ่อใหญ่รัดบ่เพิ่นข่อยมันมีสัมมาปีพ่อแห้งเอาละบาเนี่ยไป นิทมกับก้าวกันมาแล้วแม่นบ่นิท่านกับก้าวกันมาแล้วแม่นบ่ข่อยว่านิท่านหยังเขากับว่าน้ำข่อยไปแม่นบ่บัดนี้ข่อยสิเอาหยังมานี่เอานิทาน นิทานในธรรมบทแปด